สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Team Frigid กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป show match นะครับคู่ battle ปะทะกันระหว่างของใหม่นะครับ อย่าง Trial Deck ที่ออกมาล่าสุดนะครับ อย่าง Trial Deck สิบเอ็ด นะครับ เอา My Royal Paladin นะครับกับ Trial Deck สิบสอง นะครับ อาชา เนโอเนกตานั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับ ก็คือผมฟิจิสโทฟูครับ
แล้วก็ผมฟีจิสฟูริดีครับผม
โอเคนะครับ เราก็มาดูกันว่าพอเป็นของจาก ที บี นะครับ ที่มาจากดาวเคด้วยกันนะครับปะทะกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูกันได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนมือนะครับ และเลือกไปก่อนไปหลังนะครับ ทางฝั่งที่ได้ไปก่อนก็เป็นทางฝั่งของ เนโอเนคต้า นั่นเองครับ ก็สำหรับทางฝั่งของ Royal Paladin นะครับ ก็เป็น Vanguard ตัวใหม่นะครับ จาก Trial Deck อย่างเอาไม้นั่นเองนะครับ ที่มีความสามารถที่เน้นไปที่การ search เกรดสองมาเติมบอร์ดนะครับ หรือว่าขึ้นมือได้ในแทบจะทุก turn ครับ เราก็มาดูกันนะครับ
ก็เข้า turn จั่วทางฝั่งของเนโอเนต้าครับผม ก็เลือกตัวร้ายอยู่ฮะ take time สักนิดหนึ่งครับผม และ ride มาเป็นอาโบรอสดากอนบรันครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วผ่าน turn เลยครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของ Royal Paladin ครับ ride ลงมาเป็นซิซิลุสนะครับ หยิบ Quick Shield นะครับ แล้วก็ skill ของซิซิลุสนะครับ เปิด ห้า หาเกรดสามนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน promo นะครับ ที่มาจากโลกอนาคตนะครับ แต่อีกไม่นานก็จะมาแล้วนะครับ และช็อตนี้เปิด ห้า เจอเกรดสามนะครับ เป็นเอาไม้นั่นเองนะครับ ก็หยิบขึ้นมือก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ เพื่อเป็น cost ของการนำการ์ดเกรดสามขึ้นมือนะครับ นอกจากนี้ซิซิลุสนะครับ ถ้าไม่มีการ์ดหงายหน้าใน damage zone นะครับ ก็จะได้บวก ห้าพัน ด้วยนะครับใน turn ของเรา ก็ไม่มีการ์ดใน damage zone เลยสบายก็นับนะครับว่าไม่มีการ์ดหงายหน้านะครับ แล้วทิ้งเกรดสองไปเลยนะครับ แล้วช็อตนี้ Vanguard หัวโจมตีเลยครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ทางฝั่งเนโอเนกต้าไม่การ์ดนะครับ เช็คมานะครับ ไม่มี trigger นะครับ ทางฝั่งเนโอตกเป็น draw trigger นะครับ จั่วหนึ่งนะครับ แล้วจบ turn ไปเลยครับ ทางฝั่งรอยัลพาลาดิน
เข้าฝั่งของเนโอครับผม และ ride เกรดสองมาครับผมเป็นทหารเสือฮะซิเวียครับผม แล้วเมื่อลงได้เสก Plant Token ครับผม จังหวะนี้เลือกเลนฮะ แล้วเรียกผิดตัวด้วยครับผม ไปไปหยิบ Plant Token ของอาชามาฮะ แก้แป๊บหนึ่งเลยฮะ แล้ว call มาครับผมเป็น Maiden of Bules ครับผม แล้วจังหวะนี้ฮะ soul blast หนึ่งครับผม ขอ Plant Token ไม่เกินหนึ่งใบฮะลง rear guard ครับผม และ unit นี้จะได้บวก ห้าพัน ครับผม เรียกได้ว่า van นี่ก็แรงๆเลยฮะ แล้ว call Plant Token ที่คอลัมน์เดียวกันครับผม จังหวะนี้ก็เป็นเลนหนึ่งหมื่นฮะ แล้วหวดเลยครับผม Plant Token boost Plant Token ฮะ หนึ่งหมื่นฮะ ไปที่ Vanguard ครับผม ขอห้าพันเท่านั้นเองฮะ ขอ touch เล็กน้อยฮะ แล้วได้มาเป็นเคาน์เตอร์ ห้าพัน ครับผม แล้ว Vanguard บิดตีต่อครับผม สองหมื่นสามพัน ฮะ แล้ว no trigger ครับผม ทางฝั่งรอยอน take ไป no trigger เช่นกันครับผ่าน turn ครับผม
เอา turn ทางฝั่ง Royal Paladin ครับ ride เกรดสองมาเป็นริวาโลนะครับ หนึ่งในตัวเก่งเลยนะครับ จาก ที ดี เอาไมนะครับ กับ skill เมื่อลงช่อง vanguard หรือ rear guard ครับ counter blast หนึ่งครับ search หาเกรดสองนะครับจากกองการ์ด call ลงช่อง rear guard นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการหงายหน้าใน damage zone ครับ สามารถจ่ายเป็น soul blast แทน cost ของการ counter blast แทนได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เอาไปใส่ได้แทบจะทุก deck เลยของ deck Royal Paladin ครับ ทั้งตอนนี้และในอนาคตนะครับ อย่างตอนนี้บางคนก็นำไปใส่กับ deck ของอ่า Majesty Lord Master นะครับ แล้วช็อตนี้นะครับ call เกรดสองมาเป็นบารอนนะครับ ก็เป็น unit เกรดสองตัวเก่านะครับ แล้วก็สับกองการ์ดไปนะครับตอนนี้ ดูซิว่าจะลงอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ แล้วลงมาเป็น promo เกรดหนึ่งนะครับฮารานะครับ ลงบารอนมาอีกใบนะครับจากมือนะครับ แล้วลงฮารามาอีกใบนะครับ promo เกรดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วไปแค่นี้เลยครับ เอาบารอนโจมตีนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับโจมตีไปที่ vanguard ขอการ์ดห้าพันนะครับ ทางฝั่งเนโอเลือกที่จะรับ damage นะครับ ไม่มี trigger นะครับ แล้ว vanguard หัวโจมตีครับหนึ่งหมื่นแปดพันแล้วให้บารอนตัวทางซ้ายนะครับ บวกพลังให้ห้าพันนะครับถ้าเห็น unit โจมตี แล้วไม่มี trigger ทางฝั่งเนโอตกเป็น critical นะครับ ส่งพลังให้ vanguard ครับ แล้วบารอนครับ reboot ด้วยฮาเราโจมตีครับ แล้วให้บารอนอีกตัวนะครับ โยนห้าพันครับ ตรงนี้อาจจะมีการชี้ผิดๆงงๆเล็กน้อยนะครับ พอจริงๆแล้วอ่า skill ของบารอนนะครับ บอกว่าจะบวกให้ unit อื่นนะครับที่โจมตีอ่านะครับ ได้การ์ดมา สองหมื่น เลยนะครับ จริงๆขอแค่ ห้าพัน แล้วจบ turn ไปเลยนะครับ
กับเขา turn ทางฝั่งของเนโอครับผม จังหวะนี้ฮะ ride เกรดสามมาครับผมเป็นอาชาครับผม Imaginary Gift ฮะ Force ทู ที่ Vanguard เลยครับผม แล้วกด skill ของอาชาครับผมเมื่อลงสนามฮะ counter blast หนึ่งครับผม call Plant token ไม่เกินสองใบฮะ และ unit นี้จะได้รับบวกหมื่นจนจบ turn ครับผม จังหวะนี้ก็อัดเลนแน่น ๆ ไปฮะ บวกหมื่นให้ Vanguard ด้วยครับผม แล้วกด skill ของอาชาฮะ once per turn ครับผม retire rear guard สามใบครับผม แล้ว call token ภูตดอกไม้ของอาชาฮะหนึ่งใบลงที่ช่อง rear guard ฮะ call ลงที่เลนขวาเลยครับผม ไม่จำเป็นต้องหาใบมา boost นะครับเพราะว่า ต่อให้ตอนตีไปเนี่ย ยังไงก็จะทำการปรับพลังให้เท่ากับ unit อ่า Vanguard นะครับผมในชื่ออาชาครับผม แล้วกด skill ครับผม Maiden of Bullets ฮะ การ call Plant Token ฮะหนึ่งใบฮะลงที่ช่อง rear guard แล้วบวก power ห้าพันให้ตัวเองครับผมจนจบ turn ฮะ อืม call Plant Token มาครับ เพราะว่าจะใช้เป็นตัวของฟุตซอสดากอนครับผม ใน turn ของผู้เล่นนะผมจะได้บวก power นะผมตาม power พื้นฐานของ rear guard เกรดศูนย์ทั้งหมดนะผม จังหวะนี้ครับผมบวกไปสองหมื่นสามพันฮะ โอ้เลนนั้นหนักๆเลยนะครับผม และ Vanguard หวดเลยครับผม สองหมื่นสาม boost เอ่อหมื่นสามครับผมเป็นสามหมื่นหกพันครับผม ที่ Vanguard ฮะ สอง critical ครับผม จังหวะนี้ฮะ ทางฝั่งรอยอนครับผม กาดสดฮะ แล้วก็ quick shield ฮะ บวกมาอีกสองหมื่นครับผม แล้วจะ เหมือนจะต้องการเอาให้มิดเลยหรือเปล่าครับผม จากท่าทางแล้วฮะ กลัวโดนออแวนนะผม แล้วเสพสองตัวฮะมิดเลยครับผม ได้เช็คมา no trigger ครับผม แล้วก็ critical trigger ครับผม โยน power ให้กับ Vanguard ครับผม เพื่อที่จะให้ตัวโทเค็นเนี่ย ได้บวกพลังฮะส่วน critical ฮะโยนให้กับ ตัวของฟุตซอสดากอนฮะ แล้วโทเค็นอาชาบิตตีครับผม ก๊อป power และ critical ของ van ฮะ บวกไปสองหมื่นครับผมกับอีกหนึ่ง critical ครับผมเป็นสองคีฮะ สามหมื่นสามสองคีครับผม ทางฝั่งรอยอนพาดินไป take ไปครับผม ครับผมและจังหวะนี้ take สอง dam ครับผม ตกเป็น critical trigger ครับผม บวกหมื่นให้กับ Vanguard ฮะ และ heal trigger ครับผม บวกอีกหมื่นให้ Vanguard ฮะ Vanguard บวกไปสองหมื่นครับผมแล้วฟุตซอสดากอนฮะ ตีต่อครับผมสองคีฮะ บวกไป สองหมื่นสามพันฮะสิบแปดเป็นห้าหมื่น หนึ่งพันฮะ แล้ว take ไปอีกสอง damage ฮะแล้วผ่าน turn ฮะเลนแรงสุดๆครับผม
เข้า turn ทางฝั่ง Royal Paladin ครับจากหนึ่ง dam มาสู่ห้า damage ครับในที่สุดก็เพิ่งได้ขึ้นเกรดสามครับไหลลงมาเป็นเอาไม้ครับ เล่นเป็น Force ทูเช่นเดียวกันครับ แต่เลือกที่จะลงให้กับช่อง rear guard ครับสำหรับ เอาไม้นะครับ ก็มาดูกันครับ แล้วกด skill ของเอาไม้นะครับ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ search การ์ดเกรดสองไม่เกินสองใบจากกองการ์ดขึ้นมือครับ แล้ว search ขึ้นมาเป็นบารอนครับกับลาโมลักนะครับ ก็เรียกได้ว่า skill ของเอาไม้ครับ ในตัวหน้ากล่อง ที ดี ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การ search หาเกรดสองครับเอามาใช้เล่นครับ แล้ว ลงมาเป็นริวาโลนะครับใช้ skill counter blast หนึ่ง call เกรดสองจากกองการ์ดลงมาครับ call มาเป็นลาโมลักนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ skill ของฮาลานนะครับโปรโมเกรดหนึ่งที่อยู่ด้านหลังจะทำงานทันทีนะครับบอกว่าเมื่อเห็น rear guard นะครับ call ลงมาจากที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มือเนี่ยเอาตัวเองเข้า soul นะครับแล้วบวกให้ rear guard ใบนั้นเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับแล้วช็อตนี้กดไปสองตัวนะครับเท่ากับว่าลาโมลักที่มาด้วย skill ของริวาโลนะครับจะได้บวกไปเลยจุกๆนะครับสามหมื่นนะครับ เป็นสี่หมื่นแล้วนะครับแถมยืนบน force two สองคีด้วยนะครับโอ้โหเลนแรงนะครับฝั่งนู้น แล้วขอเอามามาอีกใบนะครับแล้วต่อด้วยบาลอนครับที่ search ขึ้นมือไปเมื่อกี้แล้วกด skill ของลาโมลักนะครับถ้ามี unit ห้าใบในสนามนะครับ counter blast หนึ่งนะครับบวกตัวเอง หมื่น นะครับเป็น activate นะครับไม่ติด once per turn นะครับ สามารถกดได้อีกนะครับถ้าอยากกดนะแล้วช็อตนี้ครับ เหมือนจะตีแต่ยังก่อนนะครับ หรือว่าจะเอา rear guard ไปก่อน แล้วเลือกเอา rear guard ไปก่อนแต่เปลี่ยนใจนะครับ เพิ่งเห็นว่าตัวเองยังมี damage หงายอยู่นะครับเลยกด skill ของลาโมลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ บวกให้ตัวเองไปอีก หมื่น นะครับ ก็สำหรับ deck เอาไม้นะครับก็จะเป็น deck ที่เน้นไปที่การเล่นให้ counter blast เนี่ยไม่มีการ์ดหงายหน้าใน damage zone เลยนะครับเพื่อทำให้ skill ของหลายๆตัวติดนะครับอย่างตัวเอาไม้นะครับที่เป็นเกรด สาม ที ดี หน้ากล่องเนี่ยก็มี skill หนึ่งนะครับ ในช่อง vanguard และ rear guard ครับที่บอกว่าถ้าไม่มีการ์ดหงายหน้าใน damage zone เนี่ยตัวเองนะครับจะบวกไปอีก หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะงั้นจังหวะนี้ครับเอาไม้ที่อยู่ทั้งช่อง vanguard และ rear guard นะครับก็จะได้บวกไปอีกตัวละ หมื่นห้าพัน นะครับ ตีค่อนข้างรุนแรงครับแล้วหวดนะครับด้วย rear guard ที่เป็นเอาไม้นะครับ สองหมื่นแปดพัน ครับ หนึ่ง critical โจมตีไปที่ vanguard ครับ ทางฝั่งเนโอเนกต้าสาม damage แล้ว มือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเลือกที่จะ take นะครับ ไปอยู่ที่สี่ damage แล้วครับเพราะงั้นทางฝั่งรอยัลเอาลาโมลักนะครับ ที่อยู่บน force two นะครับหวดโจมตีเลยครับแถมเอาบารอนเชียร์เพิ่มอีก ห้าพัน ครับ ต้องให้ พี จี กันเลยทีเดียวนะครับช็อตนี้รับไม่ได้นะครับสอง critical นะครับ แล้วจังหวะนี้หวดปิดท้ายด้วย vanguard นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ critical เดียวนะครับแต่ว่าถ้าเช็คได้ critical เนี่ยแล้วรับไปอาจจะ ตายได้นะครับ ต้องการนะครับไม่เสี่ยงปล่อยเด็ดขาดนะครับทางฝั่งของเนโอเนต้าตอนนี้ให้การ์ดมาแล้ว หมื่นห้าพัน นะครับ การ์ดเพิ่มมาด้วยเกรดหนึ่งอีก หมื่น ครับแล้วอีก หมื่น นะครับ สองได้เข้านะครับแล้ว first check มี trigger second check เป็นคีย์ครับเช็คเป็นคีย์จริงด้วยนะครับช็อตนี้ แล้วตีไม่เข้าก็จบ turn ไปเลยครับทางฝั่งของ Royal Paladin
เข้า turn ของทางฝั่งของเนโอเนต้าครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ มีมาไรอีกหรือเปล่าครับผมในส่วนของอาชาฮะ เพื่อปั๊มพลังให้กับ van แล้วก็ปั๊ม force ให้กับฟุตซอลดากอนครับผม make sure ไปเลยฮะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีนะผม เริ่มวางพลังแล้วฮะ เอฟเฟกของฟุตซอลดากอนเป็นเอฟเฟกคอนนะฮะ และเหมือนจะกดเอฟเฟกของ Maiden of Bullets นะผม soul blast ฮะเสกโทเค็นนะเสกมาทับ เลนอาชาครับผม แล้วบวก power ห้าพันนะผม ให้กับตัวเองฮะ แล้วลงในส่วนของไดแอนฮะ อัพมาที่โทเค็นในเลนของอาชาฮะ ตรงนี้เหมือนจะเล่นพลาดเล็กน้อยฮะเพราะว่าถ้าลงมาก่อนแล้วค่อยเสกโทเค็นเนี่ย ก็จะได้บวกพลังให้ฟูซอสดากอนฮะแล้วลงมาทับอีกรอบนึงครับผม ใช้ skill เมื่อลงสนามฮะทิ้งมือหนึ่งใบครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ เกรดสามของเราได้บวก power ห้าพันฮะจังหวะนี้ทำสองครั้งฮะ ตัวของ Vanguard บวกไปหมื่นนะฮะรุ่นๆฮะยังไม่นับ boost นะผม แต่ว่าพลังของฟุตซอลดากอนฮะ หายไปห้าพันครับผม ถ้าเรียงลำดับใหม่นิดหน่อยนี่ก็ น่าจะแรงอยู่นะครับผม พลาดไปนิดนึงฮะ แล้วเอา Vanguard บิดตีเลยครับผม ยี่สิบสาม boost สิบสามครับผมสามสิบหกฮะ กลายมาเป็น critical trigger ครับผม กับการ์ดอีก หมื่นหนึ่งสองหมื่น อ่าเป็นสองหมื่นห้าพันครับผม dive เข้าครับผม หนึ่ง dive เข้า จังหวะนี้ฮะ เริ่มเช็คการ์ดเล็กน้อยครับผม แล้ว drive check มาฮะ no trigger ครับผม อีกเช็คฮะเป็น draw trigger ฮะแล้วพลังไปที่ Vanguard เลยฮะ สอง damage ฮะจาก Force ทูครับผมและเรียบร้อยฮะไม่มี heal trigger ครับผม ผู้ชนะเป็นฝ่ายของเนโอเนต้านั่นเองนะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับผมระหว่างคู่ของทางฝั่งอ่าเนโอเนต้าและทางฝั่งของรอยัลพาราดินนะครับผมทางฝั่งคุณโทฟูคิดว่าทางฝั่งของรอยัลนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็สำหรับทางฝั่งของ Royal Paladin นะครับที่ได้ของเสริมใหม่ล่าสุดนะครับ ถึงแม้จะเป็นของ ที ดี นะครับอย่าง ที ดี สิบเอ็ด นะครับที่เป็น Almind นะครับ แต่ว่า ก็มองว่ายังมี unit หลายใบนะครับที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับ อย่างในส่วนของตัว Almind นะครับหรือ Vanguard ตัวหน้ากล่องเองเนี่ยก็มี skill ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้ามองในเรื่องของ skill ของตัวมันเองนะครับ อย่าง skill ที่สามารถ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ สามารถ search เกรดสองได้ถึงสองใบนะครับ ขึ้นมือได้เลยทุก turn ครับ สามารถหาตัวเล่นนะครับ อะไรก็ได้มาเล่นได้นะครับ ซึ่ง ในส่วนของทางฝั่ง clan Royal Paladin ครับที่มีของออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนานเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีเกรดสองเก่งๆ หรือว่าเกรดสองที่น่าสนใจเนี่ยมากมายหลายตัวนะครับ ที่สามารถเอามาบิวแล้วก็จัดเล่นได้กับทางฝั่งของอัลไมนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็น่าจะเป็นในส่วนของเรื่องพลังนะครับในตอนนี้เนี่ยที่ unit เกรดสองนะครับ แล้วตัวของ deck อัลไมในณตอนนี้ที่มีแค่ ที ดี เนี่ยยังไม่สามารถทำพลังได้มากเพียงพอที่จะสามารถเอาไปใช้งานได้จริงใน meta นี้นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งครับกับ skill ที่บอกว่าต้องไม่มีการหงายหน้าใน Damage Zone เนี่ยถึงตัวเองนะครับที่อยู่บนช่อง rear guard และ vanguard เนี่ยจะบวก หมื่นห้าพัน ครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อจำกัดนะครับที่เราจำเป็นจะต้อง บิว deck นะครับให้ค่อนข้างเข้าไปทางเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าอยากจะใช้ skill ของเอาไมเนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ กลายเป็นว่าเอาไปจัดล้วนหรือว่าเอาไปแซมใส่กับ deck สายอื่นเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะมีความติดติดขัดขัดๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถ้าอย่างในเกมนี้นะครับ ทางฝั่งของผู้เล่น Royal Paladin นะครับก็ กลบจุดอ่อนนี้นะครับด้วยการใส่ promo นะครับเกรดหนึ่งอย่างฮาลานะครับที่สามารถเข้า soul และบวก หมื่นห้าพัน ให้กับ rear guard ที่มาจากกองได้นะครับ ยิ่ง combo กับหนึ่งในตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน ที ดี เอาไมอย่างริวาโลนะครับที่สามารถเสกเกรดสองเนี่ยอะไรก็ได้จากกองลงมาเล่นนะครับ โดยที่ต่อให้เราไม่มี cost นะเป็น counter blast หงายอยู่ก็สามารถจ่าย soul ได้แทนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน combo ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับในส่วนของทางฝั่งริวาโลนะครับ ในส่วนของอ่าเนโอเนกต้านะครับ อย่างในคลิปนี้เนี่ยที่แลดูเหมือนว่าจะเอามาบิวเล่นกับอัลบอรอสเนี่ยทางฝั่งของคุณฟิลลี่ดีคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับใน play นี้ฮะก็อาจจะยังไม่เห็นท่าที่แรงที่สุดของ Neo สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นฮะพยายามเล่นสายโทเค็นของ อาบูรอสดากอนนะครับผมแต่ว่าตัวเกรดสามเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาให้ใช้งานในการเสกโทเค็นหมื่นนะครับผมเพราะว่าถ้ามีตัวของโทเค็นหมื่นของอ่าอาบูรอสดากอนเนี่ยจะทำให้ฟุตซอสดากอนเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับผมแต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยแค่มีตัวของอ่าอาชาโทเค็นนะครับผมกับโทเค็นห้าพันอีกสองใบนี่ก็ทำให้ตัวของฟุตซอสดากอนที่ตีค่อนข้างแรงแล้วนะผมเรียกว่ามันก็ยากที่จะการนะฮะถ้าหากว่าไม่มี พี จี นะครับผมก็เน้นเป็นการเล่นอ่า Force ทูนะผมเพื่อกดดันนะครับผมให้กับ Vanguard แล้วก็ให้กับข้างที่เป็นฟุตซอสดากอนนะครับเพราะว่าไม่มีความจำเป็นนะครับผมที่จะโยน Force ให้กับโทเค็นอาชา นะครับผมก็เป็นวิธีการเลือกเล่น Force ทู ที่ค่อนข้างที่จะดีฮะสำหรับสายอ่าเนโอเนต้าแล้วก็ถ้าจะพูดถึงข้อผิดพลาดก็อาจจะเป็นในช็อตที่ อ่ากดเอฟเฟกของ Maiden of Bullets ก่อนนะครับผมเพราะถ้าเลือกใช้เอฟเฟกของ Diane ในการอ่าเปลี่ยนมือแล้วปั๊ม power ห้าพัน สองครั้งนะผมให้กับ Vanguard ก่อนเนี่ย แล้วค่อยใช้เอฟเฟกของ Maiden of Bullets เสกโทเค็นมาทับในส่วนของ Diane อีกทีนึงเนี่ย ก็จะทำให้ Foot of อ่าขออภัยฮะ Foot Sword Dragon เนี่ยบวก power เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมอีก ห้าพัน เลยทีเดียว นะฮะก็สำหรับครั้งนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็สำหรับคลิปหน้าของพวกเรา Team Frigid นะครับ จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามพวกเราในช่อง YouTube Channel Team Frigid นะครับ หรือสามารถเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยนะครับ แนะนำ deck ต่างๆ หรือว่าอยากเห็นอะไรเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือในช่อง community ของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา ที เอส เค Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ ที เอส เค Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน